สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โน นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินพร้อมบ้านนะคะ แปลงนี้ขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลธรรมเสน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาเหมายกแปลง หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาท ค่าโอนผู้ขายออกให้นะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องนั่งเล่น มีที่จอดรถค่ะ ด้านหน้าและด้านข้างอยู่ติดทางสาธารณประโยชน์ทั้งสองด้านเลยนะคะ ด้านข้างและด้านหลังมีพื้นที่เหลือๆค่ะ สามารถปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผักสวนครัว ทำสวน และทำเลตรงนี้ยังสามารถประกอบกิจการค้าขายได้ด้วยนะคะ ตัวบ้านสภาพสวยพร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน มีเฟอร์นิเจอร์ในบ้านให้ครบทั้งหมด อยู่ใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ อยู่ใกล้วัดเกาะตาพุดค่ะ อยู่ใกล้ตลาดโพธาราม สิบสี่ กิโลเมตร เข้าออกสะดวกค่ะ เดินทางเข้าออกสบายเลยนะคะ บรรยากาศดี มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปา เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ ที่ดินปัจจุบัน ที่ดินพร้อมบ้านนะคะ เหมาะสำหรับการทำบ้านสวน พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลย ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้น ราคานี้ยกแปลงเลยด้วยนะคะ มีบ้านพักให้พร้อมอยู่ สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่ หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อสายตรงหาผู้ขาย สามารถโทรนัดได้ทุกวันนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ